โอเคผมท่านผู้ชมนะก็ขอสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องผมนะครับ Nolsyln นะผมวันนี้เรามาเล่นไปนะท่านผู้ชมนะครับ และนี่เราก็มาเล่นกับคุณเพียรแล้วนะครับผมนะให้คุณเพียรทักทายท่านผู้ชมหน่อยดิ
ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง PureFireZ Channel นะ
อ่าเยี่ยมเลย
ก็ อย่าลืมอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ่าโอเคครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็มาเล่นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะเราก็ยังเล่นไม่จบเหมือนเดิมเนาะ โอเค เราก็ไม่ได้ challenge เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหน้าสุ่มกันดีกว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะไปว่ะ
ใช่ปะ
โอเคท่านผู้ชมนะก็มาถึงหน้าสุ่มแล้วผมคุณเพียว มาแล้วผมก็จะสุ่มให้คุณเพียวก่อนนะครับท่านผู้ชมนะไอเพียวผมอยากได้อะไรวะกูให้มันขอก่อน
Featured Player มีไหมครับ
มีครับผมนะ อ่ะ
Featured Player ก็ได้
อ่ามันก็แล้วแต่ดวงนะไปสปิน หนึ่ง อี เอ ไป ใช้ตัวที่ยังไม่ได้อัพนะครับผม เยเดอ
ชิบหายแล้วครับ
ใช้ตัวที่ยังไม่ได้อัพว่ะ นี่มึงเป็นคนตั้งหัวข้อเองนะไอหัวข้อเนี้ย
โอเคโอเค
โอเคผมให้คุณ
ตัวที่ยังไม่ได้อัพใช่ไหม
ให้คุณให้คุณเพียวไปจัดเต็มที่นะผมมาดูของผม
เอาอัพไม่ครบได้ไหมอะ
ฮะ
อัพไม่ครบ
อัพไม่ครบหมายความว่าอะไรยังไม่ตันใช่ไหม
เออ
อ่าได้ได้ได้ถือว่าให้นะเพราะว่าบางตัวที่ยังไม่อัพจริงๆมันก็จะแบบเดินช้าหน่อย
อ๋อรู้โล
ตามลงผมนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกับ สกอร์ที่เอาไว้เล่น challenge
นักเตะพรีเมียร์ลีกเหรอเย็ดเย้มึงเจอกูไอ้สัส
ตัว ทีมเหรอ
ผมผมได้นักเตะพรีเมียร์ลีกนะท่านผู้ชมนะโอเคครับผมนะ
เลยครับ
บอกเลยว่าเดสลาตีฮะเจอกันเดียวไป
เอเวอร์ตัน
โอเคของท่านผู้ชมเราก็เราก็จัดทีมไปเรียบร้อยใช่ไหมเพียวเย็ดแค่ อันนี้พรีเมียร์ลีกจริงนะ
ชิบหายกูลืมเอาซูเล่ออก
อ้าวไอ้สัตว์อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าให้ไม่เป็นไรนะผิดพลาดกันได้เนาะอืมตัวเดียวใช่ไหมมีตัวเดียวใช่ไหม
โอเค ฮะตัวเดียวตัวเดียวเอง
มีตัวโอเคไม่เป็นไรผมให้ผมให้ โอเคนี่ผมผมก็จัดยิงนะนี่ใครฮะเวิร์ดพ็อปนี่แบ็กไวฮะลาป๊อกปกติเลยแฮร์รี่เคนบูโน่เมตาเมาส์โรดี้เกลหมดเลยครับแล้วผมจะปรับเป็น พี เค เนาะเอา พี เค เนาะ
เปล่าเดี๋ยวไหนดูดิโอ้โห
โอเคแล้วก็ของเพียวจะเป็นไม่ได้ไม่ได้อัพจริงๆนะนี่จะเป็นซูเล่ทุกคนเป็นซูเล่ใช่ไหมอ่าซูเล่เพียวมันก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเป็นกองหลังได้อยู่
มามา ครับ
มาว่ะ เย็ดแค่บอกเลยว่ามัน ถามว่าสูสีไหมไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ต้องรอ
ไม่
ต้องรอลุ้นครับ
ไปลุ้นกันเราเองนะฮะเฮ้ยผมกดอัดแล้วใช่ไหมโอเคครับผมอย่าลืมกดอัดแล้วกูฮาไม่ออก <laughs> มาครับผม coming to quick stop มันแปลว่าอะไรวะ เพียวเว้ยเพียวเข้าเกมเลยเพียว
ว้าวอ่ะ อ้าวมึงเข้ามาแล้วเหรอแต่กูยังไม่เข้าเลย
<laughs> สกิสกิสกิ หยอกหยอกเพิ่งเข้า ตามหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมนะคนละลีกเลยนะของผมอยู่ลีก้าโนตนะของเพียวอยู่พรีเมียร์ลีกนะท่านผู้ชมนะอืม
この試合を心待ちにしているサポーターたちがスタンドに詰めかけています。天候については現在こちら現地は
มา
อ๋อ
晴れています。
เราก็จะพากเกมเป็นมันเลยฮะ
今日は好条件でのこのゲーム
มาครับผมของแฮร์รี่เคน
เริ่ม
となります。
ครับผม
เกมครับ
このゲームの解説は
มาของ
แฮร์รี่เคน
元日本代表
แฮร์รี่เคนเปิดมาทางน้องเมสันเมาท์
ที่เปิดมา
ゴールキーパー北澤豪さんです。
แรชฟอร์ดฮะ ปึ๊บมาทางของแฮร์รี่เคนนะ
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
สปอร์ต
โทมัสปาเตจะพยายามแย่งบอลทางด้าน ยังไงครับบูโน่ฟอร์นันเดสเล่นทับ
บูโน่
それでは今日のゲーム
อูเดโทมัสปาเต้ของเพียวยัง
ปาเต้
見てまいりましょう。
อูโทมัสปาเต้ของเพียวยังโหดนะฮะ ยังไงครับโทมัสปาเต้เหรอ
この両チームはスピードと連携をそれぞれ兼ね備えた強豪同士、
เล่นทับ ไม่ได้ครับผมอันนี้มันชื่ออะไร
素晴らしいマッチを期待しましょう。
เดอาสเคตาเหรอแมทโทมิเน่ฮะ
ไม่ถูกปีเด
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเพียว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยโจคิงหลุด
วิ่งหลุดแล้ว
銃をシーンによって使い分けることが
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
หกนาที
โอ้โหทุกคน มันชื่ออะไรอันนี้มันชื่อโจคิงปะ
เรียกคิงเฉยๆก็ได้
อ๋อคิงฮะ
いやー、見事な美しいカウンターでしたね。
อุ้ยถือว่าใช้ได้นะนักเตะของเพียวนะ บอกเลยว่า
そうですね、得意の
วิ
ประมาทไม่ได้จริงๆนะท่านผู้ชมนะ
形でしたし、相手もついてこれなかったですからね。
โอ้เพียวมาเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยว่ะผมก็
チームとしてのストロングポイントで奪ったゴールですからね。
ชิบหายละ ผมจะไม่ยอมวะ
これは自信深まりますよね。
โรดี้ผมได้ทำงานเมื่อกี้วะไปผม โอ้ยเฮียเพียวมันชนะกูปะเนี่ยแฮร์รี่เคนนะ
この時間に先制に成功です。
กาเบลฮะ โอ้ซินเจงโก้โอ้ซินเจงโก้ยังได้ครับไปทางด้านต่อบอลไปทางเซโร่ฮะแต่บูโน่ตัดบอลของทางด้านโปเต้ได้ก่อนฮะทางด้านโบนุชี่โบนุชี่ยังไม่ผ่านบอลแล้วฟอร์นะแล้วฟอร์ก็ชิงไปทางด้านบูโน่ฮะบูโน่ผ่านครับ
いやー、目が覚める一発になりましたよね。これでさらに主導権が握りやすくなりましたしね。えー、このまま流れに乗ればいいですけどもね。しかしいい時間帯ですよね。はい、相手の出方がどう。
เรียบร้อยครับผมบูโน่ฟร์นันเดสปั่นเรียบร้อยเข้าไปหนึ่งประตูครับผม
ด้วย
โอ้โหบอกเลยว่าลูกตีกับของบูโน่นี่สวยงามจริงฮะแหมไม่ธรรมดาจริงบูโน่ตัวนี้
โอเคเจ้าบ้านเสมอผมได้แล้วนะ
นี่บอกเลยว่ามันนะเกมนี้
これはまたすぐに追いついちゃいましたよね。
ไอ้ที่ช็อตแรกทุกคนช็อตแรกมันสวยมากนะมันหลุดแบบหลุดจริงๆอ่ะ
今日は動きのあるゲームになってますよね。
อ๋อมูซาเดมเบเล่กองหน้าเหรอเก่งอยู่นะมูซาเดมเบเล่อ่ะ
アーティスティックなゴール決まりましたね。
ผมชอบเล่นนะเวลาเล่นบอลทองอ่ะ
そうですね。今みたいなボールの軌道は得意な形ですよね。
ทางด้านของเรนาโตออกัสโตฮะ
ここからこういうふうにシュートから入るっていう
ต่อไปมาด้านของ เอ้ย
自信たっぷりのシュートだったと思うんですよね。
ยิงบอลดีๆชิงบอลดีๆลูกพ่อ
イメージ通りじゃないでしょうかね。
โอเคครับผมดับบล็อก
เย้
เชมูซาเดมเบเล่เชมูซาเดมเบเล่เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคครับผมดีนะสั้นยัง
同点に持ち込みました。点した後って
ตัก จับ
เฮ
一番
บอลได้
เดอร์สัน
攻撃力落ちる時なんですけどもね。
สวยงามฮะ แล้วเบนชิเวลฮะ
ついて
บูโน่ฮะ
よく詰めましたね。はい。
เมสันเมาส์ฮะ เฮลิเคน
メイソン・マウントから長いボール縦へ。
อึ๊บ เขาจังฮะโอ้บูนุชี่ว่ะบูนุชี่ เอ้ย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 เฮียเดมเบเล่เดมเบเล่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอเพียวไอเพียว
来た、かわす。
โอ้โห บอกเลยนะช็อตนี้นะเดมเบเล่
มันโอ้กันไม่ตรงอ่ะ
ゴール前の突破を許してしまいました。
ใจหายใช่ไหม
บอกเลยว่านิดเดียวจริงๆอ่ะพวกมึงเดมเบเล่มันยิงคมอยู่นะบอลทองอ่ะได้เป็นบอลทองอ่ะ
ね、攻め込んできましたからね。
โอ้
ยิงคล้ายๆอเล็กซิสอ่ะ คมพอๆกันอยู่
ベンチルウェル。
บอกเลยไม่ธรรมดา
เป็นชีเวลฮะ
แม็กโทมิเน่ฮะ
โอ้โห ไมโครมิเน่
เอ๊ะคิงนี่แม่งอันตราย
อุ้ย
<laughs> ไอ้คิงนี่แม่งอันตรายมากเลยอ่ะ ใครจะไปรู้ว่าแม่งจะเล่นแบบ
จุดอันตราย
มันจะเล่นแบบหลุดจริงๆอ่ะ
ตัวอันตราย
มันหลุดเกินว่ะคิง
ベンチルウェル。
อุ๊ย ชิบหายละ โอเคยังได้ฟาวล์อะผมจะเล่น
อ้าวเชีย
エバートン、
ลูกเร็วนะ
ฟาว
ファウルを取られます。
ผมเล่นลูกเร็วนะท่านผู้ชม
ไม่ได้กูฟาวแล้ว
เล่นลูกเร็วฮะ เราไม่
さあ左へ預けて。
มา มาคาร์ฟอร์ดต่อไปแน่นอนโอ้ยตังติดทางด้านของ ใครวะน่ะ ไปทางของมูซาเดมเบเล่แต่ยังไม่ผ่านลาป็อกฮะลาป็อกแมนซิตี้นี่เหนียวจริงๆนะ
スルーパス。このスルーパスは通りません。
บอกเลยท่านผู้ชมนะ โรดี้ฮะ กาเลเบล
さあベイル。
โอ้ซูเล่มาวะ <laughs> ซูเล่ก็มา แม็กไวโอ้โห แม็กไวสติดีนะผม
ここは通しません。
เยี่ยมยอดนะลูกนี้ มันโทมิเน่ฮะ ไอ้เชี่ยมันโหม่งไม่จะ ชิบหายละ
デアラスカエタ。
ชิบหายแล้วแม็กโทมิเน่ด้วยมึง ชิบหายละโอเคผมแม็กไวยังสวยงามอ่ะ
さあつながるか。
โอ้โห มันนึกว่าตัดบอลพลาดแล้วลูกนี้
メイソン・マウント。
ยังได้อะใครอาเวิร์ดฮะ
อุ้ย
อือหือยกขาอย่างนี้ก็สวยดีวะ โทมิเน่ไม่สนอครับผมยังไงนี่ยังยัง
マウントへ。
อีเจ้าซูเล่มันเข้าบอลแรงจัดอ่ะไอ้เหี้ยมันเข้าบอลแรงไปบางที
นี่
さあ一気にカウンター。
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยมันหลุดหมดเลยกองหลังบู โอ้เหี้ย
裏のスペースを狙う。
ไอ้เพียอย่าพึ่งดิโอเคผมยังจ่ายหลังก็ถือว่าสวยงามมันลูกนี้
と、これはつながりません。
ทางด้านของเอเวอร์ตันฮะ ทางด้านของลาป๊อกอะลาป๊อกขึ้นหน้ามาบูโน่ครับต่อไปนั้นบูโน่เอเลเคนรับบอลมามาคาร์ฟอร์ดยิงไปยิงไกลครับ
ブルーノ・フェルナンデス。裏へ届くか。さあラッシュフシュート。
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัส
お
โอ
เสานะ
前半終了です。
้ย
ผมก็จบครึ่งแรกนะครับก็
非常に動きのあるハーフとなりました。
ครึ่งแรกเอเวอร์ตัน
見応えのある好ゲームです。
ตอนแรกนะเอเวอร์ตันกับนำอยู่นะฮะแล้วฝั่งของคุณโอ๊คมาตีเสมอได้
さあ北澤さん、ここまでご覧になっていかがでしょう。ホーム側としては
เกมจะเป็นยังไงต่อไปก็ไปดูกันนะ
เย็ดเย็ด
失点もありましたけど、前半のうちに取り返せたのは良かったですよね。
กูเกลียดแรชฟอร์ดตัวเองว่ะ
あとは攻めと守りのバランスでしょうね。その辺がポイントになってくるでしょうね。
อีมันยิงได้ไงวะ ดูว่าเข้าอะไรลูกเมื่อกี้อะทุกคนนะไปครับผมเราไปต่อกันที่เกมที่
いち対いちの同点で
ควรจะ
สองบอกเลย
前半を
เข้า
อุ้ยเกมนี้ตึงนะคุณ
折り返します。
ครึ่งหลังฮะ
เพียว มาผมครึ่งหลังเอาแมตช์เอ็นว่ะเฮ้ย
เอา
เอ้า โอเคท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับผมนะผมก็ได้ไปเล่นกันอีกรอบนึงให้มันเสมอกันอีกรอบใช่ไหมเพียว
でお話を伺います。
แต่ว่าสกอร์แม่งเสือกไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
なりましたね。
ตอนตอนแรกคือมันจะเป็นหนึ่งตอน
เมื่อกี้แอบไปเล่นนอกรอบนิดๆนะ
でもまだ
<laughs> รู้ไหมทำไมมันถึงเป็นสองประตูอ่ะ
この後も注目ですね。
ก็ ก็ผมผมผมเป็นคนได้จุดโทษใช่ไหมผมยิงไปซ้ายอ่ะแล้วโอ๊กก็มาซ้ายแต่แม่งรับไม่
前半終えに対にの
เออแปลกไหมมันรับไม่ได้จริงๆนะทุกคนผมไปซ้ายเว้ยคือคือผมเตรียมว่าจะไปซ้ายกันใช่ไหมแต่มันแต่มันแบบไอ้คิงไอ้ตัวคิงที่เป็นของไอเพียวอ่ะแม่งเสือกยิงแบบพุ่งเข้าแบบตรงเหลี่ยมเลยแล้วดีในด้านผมรับไม่ได้อ่ะ
ได้ เออ
เฮ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรและแม่งโคตรเหลี่ยมเตือไปเราไปเล่นกันต่อดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้กูไปซ้ายแล้วนะ
กูละท้อใจจริงๆเลยว่ะไปไปต่อ
น่าจะยิงตรงๆอ่ะ
เออจริงตรงน่าจะแบบโอเคกว่าไอ้เหี้ยแม่งยิงซ้ายแล้วเข้ามุมเป๊ะเลยอะมาเราเข้ามาในเกม
มาต่อ
มาครับผม
さあ後半です。
มาครับผมกาลิเบลอะ
両者一度も譲らない
โอ้ เดี๋ยวกูขายคิงแหละ
อุ้ยออก
後半戦を迎えています。
มึงมึงอยากเห็นกูขายกาลิเบลจริงไหมพี่โอ
อย่าเสียดายของไม่ขาด
เดี๋ยวกูขายคิง
มึงขายแล้วมึงจะเอาตัวไหนเล่น
โอ้โหเยอะแยะ
ถาม
เอ้ยอย่า
と、これはつながりません。
อย่าถามนะ
ยิงกู
ロドリ。
โรดี้ฮะเป็นน้องแฮร์รี่เคนฮะโอ้โทมัสปาเต้ไม่เหนียวว่ะ นี่ผมโรดี้โรดี้โรดี้ฮะโรดี้ยังได้บอลลุงเหมือนลามาคาราฟอร์ดอยากได้บอลนะ
このボールに触ります。ここはドリブルで上がる。ボールのこのパス。
เฮ้ยเคลียร์ดิเคลียร์ดิเฮ้ย
เฮ้ย ซูเล่มันเหนียวว่ะ พูดแกงใหม่ไหนก็ได้ไปรุ่น มาคาราฟอร์ดฮะลูกนี้
さあラッシュフォード。ラッシュ
ยิง เรียบร้อยแล้วผมบอกเลยว่าลูกนี้สวยมากๆนะทางด้านของมาคาราฟอร์ดนะดูฮะ
เอาวะ เดี๋ยวดูดิดูดิ
ดูภาพช้านิดนึงนะมาคาราฟอร์ดฮะดูครับผมท่านผู้ชมนะ จับบอลนิ่งๆครับบูโน่จ่ายมามาคาราฟอร์ดจับนิ่งๆยิงด้วยขวาซัดเต็มๆ
を返します。
โอ
ครับผมเกือบ้ใต้คานนะครับลูกเมื่อกี้นะครับผมบอก
ย
チェックを受けながらのシュートを決めてきました。
เลยว่าซัดสนั่นจอจริงๆฮะคลิปนี้
ラッシュフォード。
相手からの厳しいチェック、今みたいなプレッシャーの中でも落ち着いてシュートを打てるっていうのが素晴らしいですよね。
สวยจริงๆนะมาคาราฟอร์ด ทางด้านของเดอาสเกตา แต่ไม่ผ่านโรดี้ฮะ
เฮ้ยจ่ายโล
จานะไม่ฟ้าบอกเลยว่าลูกนี้ไม่เฮ้ยซานเซโลฮะ
待望のいってんをもぎ取っています。
ซานเซโลกระตุกบอลนิดนึงฮะแม็กโทมิเน่ฮะ
プレスからボールがこぼれる。
ยังไงฮะเมสันเมาส์ไว้ตามบอลนะจังหวะนี้แม็กโทมิเน่ยังคึงได้ฮะยังยังเลี้ยงต่อฮะ
マクトミネ。
แต่ไม่ผ่านนะ
このボールはカットされます。
ซาปาคอต้าฮะแฮร์รี่เคนฮะไปหน้าของการเบลฮะซินเจนกู้ซินเจนกู้ยังได้บอลนะยังตัดบอลได้สวยครับชิบหายแล้วโอเคผม
このスルーパスは
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
通りません。
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้กูนึกว่า
อะไร
メイソン・
ได้
วัยรุ่น
マウント。
ใจเย็นๆนะเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นๆนะท่านผู้ชมผมต้องต่อบอลด้วยเลยนะ
縦へのボール。マウントへ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกินไปเฮียหมด
マクトミネ。体を張ります。スルーパスを出す。
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งทับ
หมดกันโอ๊กบอกโอ๊กบอก
แม่งทับ ฮึบเฮียเฮียดีเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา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 
โอ้ยเกือบ
เอาเอา
เกือบตายฮะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
พูดแก้ใหม่ก็ได้พี่อ๋อเออ โรดี้ฮะ
ロドリ。
เมสันเมาส์
สันเมาส์
เยส
メイソン・マウントから長いボール
บูโน่ฮะ
เฟอร์นันด์
縦へ。
เฮ้ยเช็ด
แฮร์รี่เคน
ケイ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ ย
ไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย ระดับแฮร์รี่เคนนะเว้ย
素早いシュートモーションでゴールを狙ってきました。
シュートを打つまでのリズムが非常に速いですよね。
ชิเลนี่ฮะ ยังไงยังไงยังคึงบอลหรือเปล่าโบนุชชี่ฮะ
あのスピードでこれだけ鋭いシュートが打てるっていうのは素晴らしいですよね。
ชิเอลินี่ฮะเอาเอาเขี่ยมันไม่เฉียบขาดโดนนะเขี่ยมันไม่เฉียบขาดโดนนะ
あっとミスになった。
อะไรวะ
เขี่ยมันไม่เฉียบขาดโดน แค่ซูเล่มันเหนียวไอ้เพียวอะ
プレッシャー。
ทางด้านของ
デアラスカエタ。
เดอะอาสเกตาโจคิงมา
裏を狙っていきます。
ยังได้บอลนะ
ルーズボール。
บูโน่ฮะ แม็กไว ชิเดเบเล่ซะชิบหายแล้ว อุ้ยเกือบตายซะ
เอ้า หลุด
ผมจะตอบอย่าจ่ายบอลใกล้มากเลย
メイソン・マウント。
บูโน่ฮะ
อืม
เชื่อมันจ่ายบอลมั่วว่ะ มาคาร์ฟอร์ดฮะ
ここは通しません。
อุ้ยเชื่อแม็กโทมิเน่ได้บอลอ่าได้บอลฮะบูโน่ฮะ เล่นท่า เล่นท่าฮะ
抜けるか。
โอ้ยเชื่อเล่นท่าไม่รอดว่ะ ยังได้บอลยังได้บอลนะแม็กไว
このパスを防ぎます。
ค่ะ ผ่านเฉย
มาครับ
ブルーノ・フェルナンデス、本日ふたつのアシストがあります。
ยังได้บอลนะแม็กไว อะป๊อกยังได้บอลนะลาป๊อก
ここで引き離せばもう勝負決まったようなものですからね。
ลาป๊อกครับ ยังไงอะงงเดสัตว์อุ้ยกูจะเล่นท่าอะ ยังได้บอลนะเมสันเมาส์ ชิบหายละ แม็กโทมิเน่ฮะ
マクトミネから緩いフィードボール。
เฮ้ยไปก่อนดิ
このクリアボール拾いたい。
โอ้ยเกือบตายสัตว์ เกือบตาย
うん、もったいなかったです
มาผม
โอ้ออกมาเฉย
ね。
เฉยเลยเฉยอุ้ย
最後まで諦めてませんよね。
เชซูเล่เชี่ยหมดเวลาแล้วเนี่ย
อย่าแม่งเลย
โอเคผม
เคลียร์แม่ง
เอายังไงสลันสลันเอายังไงสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลย
มึงออกมาทำไมเนี่ย ลงสนามครับ เฮ้ยเพียวยาไอเพียวไอเพียวเดี๋ยวก่อนไอเพียวไอเพียว
โอ้ เฮ้ยสลัน
ไอเหี้ย
มึงเล่นอะไร
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยทำไมกรรมการไม่เป่าวะ
いやー、素晴らしい。
มันเกินหนึ่งนาทีแล้วไม่ใช่เหรอวะ
この時間での同点に追いつきました。
เออมันเกินหนึ่งนาทีแล้วกรรมการไม่เป่าวะ ยิงลูกโทษเลยครับ
いやー、
โอ้
อีชิบหาย
と
โหทุกคนนะครับ
กูไม่ได้เอาลูกโทษมา
ได้ลูกโทษนะ
あーっと、ここで試合終了となりました。
ลูกโทษปะเนี่ย
ไม่โทษไม่โทษไม่โทษเหรอ
さんたいさん。
ไม่โทษเหรอโอเคผมอันนี้ก็เจ้ากันไปนะเจ้ากันไปเดี๋ยวเราไปตัดสินเกมสุดท้ายดีกว่าใครชนะก็ชนะไปเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ถือว่า
両者激しい点の取り合いを見せました。結局引き分けということになりました。
โอเคครับโอเค
เจ้านะ โอเคผม
โอเค
ไอ้เหี้ยกูเล่นหาหิวเลยมึงกูเนี่ย โอเคผมเดี๋ยวไปหน้าสุ่มเลยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมแล้วก็มาสุ่มกันเกมที่สองนะใช่ไหมพี่ออ โอเคผม
ใช่ครับผม
มาแล้วก็มาสุ่มต่อเลยเนาะ ไปครับ มาดูของเพียวจะได้อะไรท่านผู้ชมนะ ครึ่งแรกห้ามยิง
ชิบหายละแต่เป็นแต่ตัวเป็นตัวอะไรก็ได้ใช่ไหม
ครึ่งแรกห้ามยิง ตัวอะไรก็ได้แล้วแต่จัดทีมเต็มที่เลยแต่ครึ่งแรกคุณห้ามยิงคุณเข้าไปยิงครึ่งสองแต่สามารถจ่ายแบบจ่ายแบบถ่วงเวลาได้เงี้ยจ่ายถ่วงเวลาอย่างงี้ได้ได้สบายเลยอืม
แล้วครึ่งสองคุณก็ห้ามยิงเหมือนกัน
เดี๋ยวกูต่อยปากไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับโกงครับไอ้สัตว์โกงครับอย่างนั้นไม่ได้นะไอ้เหี้ย อ่ะดูของผมนะ
เหี้ย
ดูของผมดีกว่า ไอ้สัตว์นี่แม่งเหลี่ยมเตอร์ No icon ครับผมนะมา No icon ครับ
ถ้ามีไอคอนอย่างหนึ่งตัว
ครับผมผมห้ามมีไอคอนเลยนะทุกคนเพราะปกติกูไม่ใช้ไอคอนอยู่แล้วไงเออนะ เออไปแล้วก็ไปกันดีกว่านะท่านผู้ชมนะไปครับเจอกัน
อ๋อ
โอเคผมนะท่านผู้ชมนะก็แล้วก็มาถึงเวลาการเล่นตาสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะผมใช้เป็น no icon นะผมได้ no icon คือไม่มีไอคอนนะผมก็เลยจัดเซตฟูลตำนานมานะผมนะ นี่ มาดูของเพียวคือมันจัดได้เต็มที่เลยครึ่งแรกมันห้ามยิงกูบอกเลย
โอเค
กูบอกเลยว่ามัน
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเอาพี
ฟูตำนานนะ
เค เอ้ย ลืมเอา พี เค มาว่ะไม่เป็นไรเราตบท้ายด้วย พี เค ตลอดนะท่านผู้ชมนะ
หายแล้วคือไงห้ามยิงนะ
มึงตายแน่นาง
โอ้โห
เล่นใครไม่เล่นเล่นกับกอยซาด เทพเจ้าอ่ะไอ้น้องเคยเห็นเปล่าวัยรุ่น ไอแลนด์ครับท่านผู้ชมนะเจอเอเวอร์ตันนะผมเพิ่งไปเปลี่ยนทีมมาเมื่อกี้เนาะ
スタンドに詰めかけたサポーターの歓声がスタジアム
อ๋อ
อ่ะเพียว
全体を包み込んでいます。
กูอัดกดอัดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูเผลอลืมกดอัดเนี่ย
天候については現在の
โอเค
เอาไปดูก่อนไปดูก่อน
スタンは晴れています。
เออวิ่งนะ
今日は東京圏でのデーゲームとなります。
กดอัดละไร้กานะ ยังไงแย่งบอลเปล่าไอ้ไอ้แย่งบอลเปล่ามึงโดนกูยิงแน่ไอ้สัส
このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
เฮ้ย ชิบหายละเอาเอา
北澤さん、どうぞよろしく
เอ้า
พลาดพลาดอย่าง
お願いします。
เอ้า
はい、よろしく
นี้โดนนะครับ
ใจพี่เหรอ
お願いいたします。
พลาดอย่างเชี่ยละพลาดอย่างนี้โดนนะพลาดอย่างนี้โดน
さあ、ご覧のようにゲームはすでに始まっております。
โดนนะพลาดอย่างนี้โดนนะ โอเว่นนะไม่ขึ้นโอเว่นนะ
さあ北澤さん、本日
ยิงไก อือหือบอกเลยว่าลูกนี้ผมสะเทือนนะของกูคุณเพียนะฮะ
いや北澤さん、これ
ถ้าคุณเข้าประตูตัวเองนี่
นะ เข้าแล้วลูกรอบนี้ลูกลูกนี้เข้า
止められてもおかしくないでしょうね。
ได้
แน่นอน
セーブですね。
ไร้กาดอะชิบหายแล้วไม่เข้าอ่ะ
今はなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。
ทำไงดีวะ ถ้าไม่เข้าก็ต้องยิงใหม่ฮะ
そうですね。今のカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしてると思った方がいいですよね。
โอกาสที่สองมีมือเสมออะ บอลมาเข้าบอลตะคูอะผมต้องรีบยิงให้ได้นะ
まあそういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。
เชื่อมันยิงไม่ได้ว่ะมันแย่งช้าวะนี่ไงผมมอร์ตินี่ฮะ บอกเลยว่า
裏を狙う。
<laughs> มึงไม่ได้ยิงกูแน่
แฮมเหรอ
นี่เชี่ยละ
スコールズ。
อุ้ย
แม่งจุกเลยว่ะ ไปห้องไปแค่มะปั่นไปฮะ
ベッカム。
เอาเข้าบอลงี้เชื่อมาไทยเดลิท แม่งเหนียวด้วย กูเหี้ยที่กองหลังเพียโคตรเหนียวเลย
ちょっと危ないぞ、このパスは。
ยังไงไหวเป้า
低く狙ったボール。
มึงผ่านมอรินี่กูบ้าล่า ผ่านมอรินี่หรือเปล่า
このボール危険です。
ครับผม
สิบสี่นาทีแล้วผมต้องทนรอต่อ
มาทางด้านของโยฮันครับอะ
サネへのボール。
ไปฮะ
ต่อยาวๆนะท่านผู้ชมนะ ผมให้โอกาสคุณจ่ายบอล
バリ。
คุณไม่จ่ายบอลเหรอ คุณไม่จ่ายบอลนี้ก็สวยดีว่ะโอ้เว้ยนะผมรอบนี้เรียบร้อยผมหนึ่งประตู
このボールはつながりません。
ผมว่าผมจ่ายแล้ว
แน่นอน หนึ่งประตูแน่นอนไอ้เชี่ยเอ้ยวาลาน
เป็น
โอ้ยเอาฟิโก้อย่างนี้ฟิโก้อย่างนี้ก็สวยดิ ไอ้เหี้ยฮิวโก้โยริชิบหายแล้วเฮียเพียงไม่มีฮิวโก้โยริทุกคน
いやー、ファインセーブでしたね。
いやー、いい反応でしたよね。
เหนียวชิบหายเลยฮิวโก้โยริอะบอกเลย
セーブでしょうね、これは。
エバートン、今のカウンターは危なかったですよね。
รายการอะรายการหมงอะ
うん、いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね。
เชื่อเอ้ยกูยิงพลาดหลายลูกเลยเนี่ย เอาเอายังไงอะ
常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいでしょうね。
ออกมายี่โดนนะโดนนะมึงพลาดมึงโดนนะลูกเมื่อกี้ โควาสิกฮะ
ไม่ให้
โอ้ยแม่งต่อบอลว่ะ
ไม่ให้
แม่งต่อบอลว่ะ
ไม่ให้
まだこの前半ここまで得点は
นิสัยไม่ดีแม่งต่อบอลนะไอ้เหี้ย
見られません。
นิสัยไม่ดีมึงต่อบอลน่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวมามา
ライカールからサードへのボール。
โอ้คุณ stop ไปได้ไหม
อ่ะ stop มาเดี๋ยวผมขออนุญาต stop ไปทุกคนนะ stop ละที่กูทำออกมาทุกคนนะ
クライフ。
นี่ก็โยรินะ เป็นแน่นอนเราบาลานนะบาลานบาลานเอาโยนครับ
เอาอะไรเนี่ย
手を中に仕掛ける。
โยนครับไปทางฟิโก้ฮะ
さあ、つながるか。
ฟิโก้ เชี่ยมาไทยเดลิทอ่ะโอ้มันกูไม่ผ่านดูทรงแล้วไอ้สัตว์
スルーパス。クリスチャーノ・ロナウドに渡る。
เชี่ยโรนัลโดอย่ายิงนะมึงยิงกูต่อย เชี่ยมันชอบต่อ
コバチッチ。
มึงต่อบอลเหรอได้มึงต่อบอลนะมึงต่อบอลเหรอ
さあ、カウンターの
เล่นต่อบอล
プレスを狙った。
チャンスになります。
ใช่ไหมนายเล่นต่อบอลเหรอเพื่อน
โอ้ยโอ้ย
นายเล่นต่อบอลเหรอ
โอ้ย
นายเล่นต่อบอลใช่ไหม ไอ้แค่แม่งเคลียร์บอลกู
これを拾いたいエバートン。
เชี่ยเหนียวชิบหายดิ
ไม่ให้
デイビス。
ไอ้เพียวมันค่าพลังสี่พันเจ็ดนะเว้ย
จะไม่ให้ จะไม่ให้
เชี่ยแม่งแม่งต่อบอลกูมึงมึงต่อบอลเหรอมึงต่อบอลเหรอไอ้เชี่ย
オーウェン。ここは通しません。
เชี่ยดูดิมันเหนียวเตอะเลยว่ะ จะหมดไปครึ่งแล้ว
โอ้โหบวกศูนย์
ไอ้เชี่ยมันเหนียวไปไอ้สัตว์
前半終了です。じゅうごふんの攻撃の後、セカンドハーフに
เจาะไม่เข้าอ่ะโหเกิน แล้วกูเล่นแผนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
入ってまいります。
ผมต้องแบบแผนแบบเจาะจริงๆนะผมจะเอาเบเบโต้ลงนะแทนยูฮันครับนะทุกคนแล้วก็
前半れい対れい。北澤さん、前半の印象いかがだったでしょうか。
ต้องเอา อืมพอละ
ホーム側としては前半を
สาม
เออประมาณ
ゼロで抑える
สองนะ
นี้พอละ
っていうことがテーマでもあるのが見えたので、
โอเคผมเอาเบบอกเลยเบเบโต้นี่คือแบบว่า
そういった意味ではまあまあの前半だった
speed พุ่งเดียวกับ
เตะธน
んじゃないでしょうかね。
ทางด้านของโอเว่นเลยทุกคนนะบอกเลยว่าตึงฮะ
กร
มา
โอเคครึ่งหลังนะผม
れい対れいのまま
มี
ยิงได้
มีโอกาสยิงนะนะมึงยิงได้หรือเปล่ายิงได้หรือเปล่าแหละพูดแค่นั้นแหละ
折り返します。さあ、ご覧のように後半スタートしています。
บอกเลยฮะเบคแฮมต่อมาทางด้านของเบเบโต้ฮะเอ้ยโอเว่นพูดผิด
ホーム側としては攻撃の形はできて
มึนแล้วนะตอนนี้
後半も続けていきたいでしょうね。
กูกูมึน เชี่ยแล้วชิบหายกูว่าหลุดแล้วกูตายแน่เลยว่ะกูหลุดอุ้ยมอร์ดินี่ยังโผล่มาดักบอลได้สวยงามอะ เบคแฮม โอ้ยมึงจ่ายอย่างนี้ก็ไปตายซะนะ
この辺は人に対して厳しく言ってますよね。
เชี่ยละ อุ้ยกูตายโอเคผมพูโยฮะพูโย
エバートン
เลี้ยง
บอกเลยว่า
としては、
มาได้ไง
ลูกนี้โอ้ยกู
まあそのまま突っ込んでいくか、ためを作って味方を使うかっていうところでしたけどもね、強引にドリブルでいきましたね。
กูใจหายว่ะไอ้เหี้ยใจคว่ำเลยว่ะ เฮ้ย เหี้ยสัตว์โอ้ยเหี้ยนี่เตี้ย ไอ้กานะแฟนไอ้กาเอาไม่เอาบอลนะ เอ้า ไม่เอาบอลวะ โอเคผมเอาบอลละ
エバートンとしては、とにかくゴールまで
โอ้ยอะไรเนี่ย
เรียบร้อยหนึ่งประตูฮะ
ボールを運ばないことにはゴールにならないですからね。
โอเว่นหลุดเดียวนี้ ไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงสักทีอ่ะโอ้เหี้ย กูละงงกับตั้งเตะจริงเอาเอาแฟนไอ้กาบอลได้สวยงามลูกนี้ ยอนครับเอ้ย ฟิโก้ฟิโก้โอเว่น โอ้โหเฮียแม่งเหนียวมากเลยโรลิสอ่ะ
いやー、素晴らしいですよね。ファインセーブですよね。
อุ้ยเกิน ผมต้องให้ตัวซ้ายมาปั่นนะทุกคนนะ ไม่มีเท้าซ้ายเลย กูเล่นยังไงไม่มีเท้าซ้ายต้องปั่นอย่างเงี้ย
いや、ピンポイント狙ってきますからね。
หาช่องหาช่องหาช่อง
บิดประตูฮะ เชย มึงเล่นดีๆดิเว้ยตำนานเฮียเนี่ยแฟงอากาศนะ
โอ้โห
ปากีซึงปากีซึงเฮ้ยพอสโคอยู่ไหนพอสโคพอสโคอยู่ไหนต้องให้พอสโคยิงนะถ้าเป็นแบบนี้ ต้องยิงไกลเท่านั้นนะต้องพอสโคเท่านั้นนะ
อะไรเนี่ยไรกาด
พอสอ่าพอสโคเข้าบอลนะ ไอ้เหี้ยมันไม่ฟาวได้ยังไงวะไอ้พวกเนี้ย มึงไม่ฟาวไอ้สัตว์เล่นพูโยกูเนี่ย ตอนนี้นี่ฮะแคมเบลโอเคผม ต้องให้พอสโคยิงนะไอ้พวกลูกแบบเนี้ย ต้องให้พอสโคมามาแล้วมาแล้วพอสโคอ่ะอึ๊บ ไอ้เหี้ยมึงดูมันเข้าบอลนี้ไอ้เหี้ยน่าเกลียดว่ะ ไอ้สัส ฮึบ ฟิโก้ฮะ พอสโค ต้องค่อยๆต่อบอลว่ะไม่งั้นแม่งพุ่งมาแรงไป แล้วของปากีซึงฮะ ปากีซึงปากีซึงโอเว่นครับ ลูกนี้สวยงามครับผมโอ้โหบอกเลยว่า
เฮ้ย เอาล้ำหน้า
อะไรอ่ะโอ้ยไอ้ ที่กรรมการเออหรือเปล่าวะ ไอ้สัส
ออฟไซด์
โอ้ย กูไป เอาฟิโก้ได้บอลนะฟิโก้ได้บอลนะเดี๋ยวนี้ยังไงอะฟิโก้ฟิโก้แก้เกมอะ
อะไรเนี่ย
ไปเล่นเกินไปไอ้เหี้ยมึงมึง เล่นเกินไปอะผมบอกเลยลูกนี้ไม่มีล้ำหน้าแน่นอนนะผมนี่โอเว่นนะต้องขอบคุณฟิโก้จริงๆนะเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูแล้วของไอร์แลนด์นะผมนำไปแล้วผม บอกเลยว่าตึงจริงๆนะเกมนี้
โอ้โห
ฟิโก้ทำได้ดีฟิโก้ทำถือว่าทำได้ดีมากนะเกมนี้
เล่น
จอร์ดินโญ่ฮะ
ขอจริงนะ
อืมชนไป
いやー、もうこのクラスの選手になると動き出すタイミングやボールを受けるイメージがもう体に染みついてるんでしょうね。これがワールドクラスのゴールですよね。
พอสโคชนล้มหมดอะบอกกันนั่นแหละ ดุดันนะเล่นแบบดุดันนะ เล่นแบบดุดันนะทางตำนานนะตำนานเล่นดุดันนะ บอกเลยว่ากองหลังนี่เหนียวตึงอะ เฮ้ยพอตะคูฮะ
先制ゴールが決まりました。
เล่นไงเจ็ดสิบเจ็ดนาทีเนี่ย
ホーム側としては、これで安心して引いて守れますよね。
โอเว่นนะ มาทางของ
そうですね。
大きないってんですよね。
ไร้กาดนะอ่าไร้กาดอย่างนี้ก็สวยดีครับไร้กาดอย่างนี้ก็สวยครับ
はい。自分で行く。
ボール入るか。
ฟิโก้ โอ้ยเฮียแม่งเหนื่อยก่อนโอ้ยลาซาด้าลาซาด้าเด้ง
エバートンはディフェンスの対応の仕方に問題があったのか、今のは非常に危険なシーンでした。
โอ้โหบอกเลยว่านะครับท่านผู้ชมนะ เฮฮาปาร์ตี้อ่ะ
奪ってから鋭い攻撃ですよね。
มันมากเลยแมตช์นี้
ゴールを目指すっていうね、そういった意思を
เอาเบเบโต้ฮะ
感じられますよね。
เบเบโต้ฮะ
อื้อหือ
โอ้โหเหนียวอีกอะ
にてんめかというところ。
เชี่ยโรลิไม่อย่างเหนียวเลยทุกคนเอาไงดีวะ
これを止めたのは大きいですよね。
ปั่นอย่างเงี้ยเบคแฮม
残り時間を考えると決められていたら厳しい状況でしたからね。
ฮึบ
ปัด
เฮ้ยปาตะโคอาปาตะโคแล้วมึง
สวย
この難しいボールによく触りました。
เข้าบอลปาตะโคแล้วมึงโดนมึงโดนไอ้เหี้ยมึง
ロリス。
มึง
นะฮะ
โอ้โห
ポスト直撃。
บอกเลยว่าลูกนี้เด้งไปนิดเดียวครับท่านผู้ชม
いや
ポストに阻まれた形になりました。
โอ้โห ไม่ธรรมดานะลูกอย่างนี้หาดูชอบนะฮะ
いや、本当に数センチギリギリのとこですよね、狙ってる範囲がね。
โอ๊กตอนนี้เสียงเสียงรบกวนไหม
ไม่ลบไม่ลบไม่ลบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ลบไม่ลบเสียงไม่เข้าเลยไม่เป็นไรคุยคุยได้คุยได้
สวย โอเค
ไม่ไม่ลบไม่ลบไม่เป็นไร
うん、時間ないんで前へ前へ行きたいところなんですけどもね。
เราสบายสบายละช่องเรา <laughs> ใช่ไหม
コバチッチから長いボール縦へ、裏を狙っていきます。サラーが受ける。
ช่องเรามันจะบินละ อ่าติดปาร์กีเอ้ยติดแคมเบลฮะไปทางไร้กาดฮะ
もったいなかったですね。本当最後まで
มาทางของฟิโก้ฮะ
อืม
諦めてませんよね。
ปิโก้
ฟิโก้เอ้ยไม่ฟาวได้ไงวะมันเข้าบอลอย่างเงี้ย
ホーム側としてはこのまま終わりたいとこですよね。
โอกาสสุดท้ายแล้วนะ
そうですね。あとはタイムエンドのホイッスルを待つだけですね。
เขาจะทำได้หรือเปล่าอุ้ยเรียบร้อยผมไอร์แลนด์นำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะท่านผู้ชม
ここで笛です。
อื
yeah
ม
いち対ゼロ。
yeah ไป
勝利です。
เราไปตบท้ายของหวานด้วยลูกโทษดีกว่าครับผมเจอกันท่านผู้ชม
接戦をものにしました。さて突入します。
โอเคผมท่านผู้ชมนะก็ได้เวลายิงจุดโทษแล้วนะผมนะท่านผู้ชมท้ายคลิปตบท้ายคลิปนะครับ
結局両者譲らずという結果に終わりました。
まあゲームの中で決着をつけたかったとは思いますけども、
ผมท่านผู้ชมนะ มาเพียว อยากเจอลูกโทษใช่ไหม
集中を切らさずに挑んでほしいですよね。
ใช่
อยากเจอมากครับมันตั้งตั้งแต่คลิปแรกก็ไม่เคยชนะอีกเลยนะอืมขอกิ่งหน่อยละกันนะ
戦いはまだ終わりません。必ず勝者と敗者が決してしまうピーケー戦、
มา
最後まで見届けましょう。
ลูกแรก ดีเฮนเดอร์สันนะครับผมอีเหี้ย
สั้นเหรอ
ดีเฮนเดอร์สันนะ
ใช่ป่ะ
จะยิงเข้าหรือเปล่าดีเฮนเดอร์สันนะ
最初のキック。
ขอยิงตรงๆเลยแล้วกัน
อ่าเหรอ
ไอ้เหี้ย
とキーパーを
หาจริงด้วย
อุ้ย
キーパーの読みを上回ってた感じですよね。
อะไรวะ ชิบหายแล้วผมมั่นใจทุกคนอันนี้ผมมั่นใจมาก
スターリンどう読んでくるのか。
อันนี้ผมมั่นใจ
แน่ใจนะว่ามัน
ผมมั่นใจ
ใจที่สุดแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเพียวพ่องตายเหรอไอ้สัสนี่มาดิ
มั่นใจที่สุดแล้วใช่ไหม
イベント
มิอุระลุงมิอุระต้องทำให้ผมให้ได้นะ
止めてリードを守りたい。
ลุงมิอุระ
どうだ。
ลุงมิอุระ
สาย
ลุงมิอุระลุงมิอุระครับลุงมิอุระโอเคผมลุงมิอุระโอ้ย
見えないんですよね。
เล่นเกมเหี้ยมันต้องใจเย็นขนาดไหนวะเนี่ย
キーパー怖いですよね。
<laughs>
サラにばんめのキッカーです。
ซาร่าอีกละ ผมมั่นใจลูกนี้มาก
さあ、どこへ蹴る。
ผมว่ามันไปขวา
มั่นใจลูก
ผมว่ามันไปขวาเหี้ยมัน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 ชอบยิงซ้ายวะ
ไม่ขวา เหรอ
本当に落ち着いてますよね。
ขวาร้ายซ้ายดีไง
ไปแล้วไอ้สัตว์
さあ、ワンゴールビハインド。
มั่นใจลูกนี้
どうだ。
ดูโค
ใจ
ดูคูลูกพ่อ โอเคผมทำได้อย่างดีงามลูกนี้
よくでしたね。
เดี๋ยวเพียงมันไปซ้ายอีกเชื่อไหมกูจะดักซ้ายแล้วเฮียไม่ไหว
ไม่เชื่อ
ロナウド、さんばんめのキーパーです。
กูจะดักซ้ายแม่งแล้ว
さあ、どこを狙うのか。
เฮีย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
コーナーを打ち抜きます。
いやー、入れて当然とはいえね、
อีเด็กเฮีย
เหี้ยเขียวแป๊ดเลย
落ち着いてましたね。うん、これ入ったキーパー
เขียวยิงเลย
ออกบลักนะออกบลัก
勝負が見えてきましたよね。
ออกบลักต้องยิงขวา
หลัก
どうだ。
ขวาเปล่า
ออกบลักต้องยิงขวาครับเจอกูไอ้สัตว์
キーパー次第ですよね。
ブルーノ・フェルナンデス。
บรูโน่เฟอร์นันเดส
บรูโน่เยอะเหรอ
コントロールを持っている。
ผมมั่นใจว่ะ
手の名手。
ฮึบ
เฮ้ยจิ๊บ
นี่ไงล่ะกูมั่นใจลูกนี้มาก
今のはどうでしょう。そうですね。
มึงเจอที่กลัวกูไอ้สัตว์
かもしれませんね。
ต้องยิงค่อยๆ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 ยิงเกป้าลูกพ่อ
เยป้าเหรอ
อันนี้ตัวปั้นเด็กปั้นผมนะ เอ้า
อะไรหรอ
ทำไมทำเงี้ย
今のはいかがでしょう。
ชิบหายแล้วลูกสุดท้ายวะเนี่ย
そうですね。動き出しを見て読まれてますからね。
ไม่สุดท้ายหรอไม่
後ろからね、味方を見て。
ไอ้เหี้ยไอ้เพียวไม่ชนะไอ้สัส
どこもピーケー戦で敗れる
กูว่าแล้วแม่งชอบยิงกูน่ายิงกลางเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
最後は
ผมว่าผมไม่ยิงกลางแล้วนะ เว้ยไม่ไหวแล้วว่า
と思います。
อาเทียก็ชนะผมแล้วนะผมแมตช์
チームとしてそんなに
ทางด้านของยิงลูกโทษนะผมนะโอ้โหบอกเลยว่า
はい。
มันมันจริงๆแมตช์นี้ โอเคนะ
さあ、お別れの時間が
จบแล้วท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวไปเติมน้ำ
ไอสัตว์
本日の解説は
ก็สำหรับแมตช์เกมนี้ผมก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะอ่ะ โอเค
を喫しています。
บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปจะมีอะไรรอรับชมเลยท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ
When I'm over all the songs you sang, and the words won't be enough, and you won't need to know your names or our faces, but they'll carry on for us. When I